คำเตือน การใช้สมุนไพรหรือยาแผนโบราณ ควรศึกษารายละเอียดและสรรพคุณ รวมถึงผลข้างเคียง หากไม่มั่นใจไม่ควรใช้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรแผนไทยก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผม พบกับคนลาไพ่ Channel แล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็สินำพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเบิ่งสมุนไพรต้นหนึ่งนะครับที่ คนนะครับนำเพิ่นมาเป็นไม้มงคลนะครับปลูกหน้าบ้านนะครับเพื่อเสริมดวงเสริมบารมีนะครับแต่เพิ่นก็มีนะครับสรรพคุณดีๆคือกันนะครับ นั่นก็คือนะครับต้นเกล็ดปลาช่อนนะครับพี่น้อง ครับต้นเกล็ดปลาช่อนนะครับจัดเป็นพันธุ์ไม้ล้มลุกนะครับขนาดเล็กนะครับมีอายุหลายปีนะครับมีความสูงของต้นประมาณ 0.5 นะครับหรือถึง 2 เมตรเลยพี่น้องนะครับลำต้นมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 3.2 นะครับถึง 3.7 นะครับเซนติเมตรนะครับพี่น้องกิ่งก้านแตกแขนงนะครับตั้งแต่โคนต้นเลยนะครับพี่น้องนะครับปลายกิ่งโค้งลงนะครับกิ่งและก้านนะครับ มีขนนุ่มนะครับสีเทานะครับ ถึงสีน้ำตาลอ่อนนะครับขึ้นหนาแน่นนะครับพี่น้องส่วนเปลือกนะครับ ของลำต้นมีสีน้ำตาลนะครับค่อนข้างเรียบนะครับขยายพันธุ์โดยการใส่เมล็ดนะครับ มีเขตกระจายพันธุ์นะครับในประเทศกัมพูชานะครับแล้วก็เวียดนามนะครับแล้วก็ลาวนะครับแล้วก็ออสเตรเลียนะครับพบได้ทุกภาคของประเทศไทยนะครับโดยพบขึ้นทั่วไป ในทำเลเลี้ยงสัตว์นะครับหรือสาธารณะนะครับตามพื้นที่ป่านะครับหรือว่าป่าเบญจพรรณนะครับ ป่าเต็งรังต่างๆนะครับ หรือว่าป่าดิบนะครับระยะน้ำทะเลจนถึงประมาณ 1,300 เมตรนะครับพี่น้องนะครับสิพบ ต้นของเพิ่นได้นะครับพี่น้อง ครับสรรพคุณประโยชน์เลยดีนะครับของต้นเกล็ดปลาช่อนนะครับก็มีกันนะครับ ครับส่วนเปลือกของเพิ่นนะครับนำมาต้มนะครับ เพื่อใส่เป็นน้ำดื่มนะครับรักษาโรคตานะครับพี่น้อง แล้วก็ส่วนรากของเพิ่นนะครับมีรส จืดเฟื่อนนะครับ ใส่ต้มกับน้ำดื่มนะครับเป็นยารักษาอาการผู้ป่วยทางจิตนะครับหรือว่าอาการเพ้อนะครับกล้ามเนื้อสั่นกระตุกนะครับอาการชักนะครับในเด็กทารกนะครับหรือว่าอาการปวดฟันนะครับ เลือดจับตัวนะครับเป็นลิ่มนะครับส่วนรากของเพิ่นนะครับนำมาต้มกินเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็ใบของเพิ่นนะครับมีรสจืดนะครับ ซอยต้มนะครับ ใส่ต้มกินน้ำดื่มนะครับ แก้ไข้นะครับ ขับปัสสาวะนะครับ พิการนะครับ ไข้จับสั่นต่างๆนะครับ พี่น้องนะครับ ส่วนใบของเพิ่นเด้อนะครับ แล้วก็ส่วนดอกของเพิ่นนะครับ เป็นยาแก้อาเจียนนะครับ แล้วก็เปลือกของลำต้นของเพิ่นนะครับ เป็นยาแก้โรคท้องร่วงเด้อพี่น้องนะครับ นำมาต้มนะครับ กินนะครับ แล้วก็รากของเพิ่นนะครับ แก้โรค แก้ปวดท้องนะครับ ท้องอืดท้องเฟ้อได้คือกันนะครับพี่น้อง แล้วก็เปลือกของลำต้นของเพิ่นนะครับ นำมาต้มนะครับ แก้อาการตกขาวนะครับ หรือว่าตกเลือดนะครับ ในท่านสตรีนะครับพี่น้อง แล้วก็ทางอีสานนะครับ สิใส่รากของเพิ่นนะครับ นำมาต้มนะครับ เพื่อเป็นยาแก้โรคตับพิการนะครับ แล้วก็บรรเทาอาการตับทำงานผิดปกตินะครับพี่น้องนะครับ หรือสิใส่นะครับทั้งต้นนะครับ ปรุงเป็นยาตับพิการนะครับพี่น้อง แล้วก็ทั้งต้นของเพิ่นนะครับ ใส่ปรุงเป็นยาขับพยาธินะครับ ใบไม้ในตับนะครับ แล้วก็ใส่เป็นยารักษาแผลผุพองนะครับ แผลหนองต่างๆนะครับ พี่น้องได้ดีเยี่ยมนะครับ ส่วนใบของเพิ่นนะครับ แล้วก็รากของเพิ่นนะครับ นำมาตำนะครับ แล้วก็พอกบริเวณที่ปวดนะครับ ปวดเคล็ดขัดยอกต่างๆนะครับ พี่น้องนะครับ ปวดบวมอักเสบนะครับ เพิ่นสิซอยได้นะครับพี่น้อง แล้วก็รากนะครับ หรือเปลือกของเพิ่นนะครับ มีสรรพคุณในแก้โรคบวมนะครับ หรือว่าแก้ปวดอักเสบนะครับ ได้ดีเยี่ยมเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็รากของเพิ่นนะครับ นำมาต้มนะครับ เพื่อเป็นยาแก้ปวดเส้น ปวดเอ็น ปวดข้อ ปวดเข่า ปวดหลังนะครับ พี่น้องนะครับ ได้ดีเยี่ยมเด้อนะครับ แล้วก็รากของเพิ่นนะครับ ผสมกับราก 30 นะครับ หรือว่ารากกาสามปีกนะครับ รากดูกอึ่งนะครับ รากมกมันนะครับ หรือว่ารากหางหมาจอกนะครับ ใส่ต้มนะครับ เป็นน้ำดื่มนะครับ แก้ล้างคุณไสยนะครับ หรือว่าล้างมนต์ดำนะครับ พี่น้องนะครับ มีอาการผอมแห้งนะครับ ใจสั่นนะครับ เวลาเพ้อคลั่งนะครับ และร้องไห้นะครับ พี่น้อง เพิ่นสิซอยได้ดีเยี่ยมนะครับ ครับ ประโยชน์นะครับ ของต้นเกล็ดปลาช่อนนะครับ จัดเป็นพันธุ์ไม้มงคลนะครับ สิใช้ในเมื่อข้าวขึ้นเล้านะครับ หรือว่าข้าวขึ้นยุ้งฉางนะครับ พี่น้องนะครับ ในทางอาหารจะช่วยใส่ยอดนะครับ เกล็ดปลาช่อนนะครับ นำมากินสดๆนะครับ กินเป็นผักจิ้มนะครับ มีรสฝาดมันนะครับ และขมนิดหน่อยนะครับ พี่น้องนะครับ เพิ่นสิกินได้สดได้คือกันนะครับ ส่วนยอดนะครับของเพิ่นนะครับ แล้วก็พวกสัตว์ต่างๆก็มักกินนะครับ พวกโค พวกกระบือนะครับ สำหรับแทะเล็มนะครับ ส่วนที่กินได้นะครับ เพิ่นก็กินได้คือกันนะครับ เพราะว่าเพิ่นสิมีโปรตีนนะครับ ใยอาหารสูงนะครับ แล้วก็มีแคลเซียม มีฟอสฟอรัสนะครับ หรือว่าโพแทสเซียมนะครับ ที่สัตว์ต้องการนะครับ นี่ก็คือประโยชน์นะครับ เกร็ดความรู้ดีๆนะครับ พี่น้องนะครับ นำมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับ ครับก็ขอเตือนก่อนคือเก่านะครับการใช้สมุนไพรทุกตัวนะครับก็ล้วน มีคุณนะครับแล้วก็มีโทษคือกันนะครับโปรดศึกษาข้อมูลดีๆก่อนเฮานำมาใช้ทุกครั้งเด้อพี่น้องนะครับ หรือว่าสอบถามผู้เพิ่นรู้นะครับอย่างเช่นแพทย์แผนไทยนะครับหรือว่าแพทย์แผนโบราณนะครับ ตามชุมชนนะครับหรือว่าตามบ้านเฮาก่อนนะครับให้รู้ลึกก่อนนะครับก่อนนำมาใช้ทุกครั้งเด้อพี่น้องนะครับ ครับฮักกะไลถูกใจกะแชร์คนละไพ Channel เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคนละไพ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้คนละไพ Channel ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ